วันนี้ผมเจอบอนสีกอนี้นะครับ สวยดี ผมก็เลย จะเอามาเปรียบเทียบ ให้ชมนะครับ เพราะว่าบอนสีต้นนี้คือลูกของเศรษฐีพันล้าน เป็นบอนที่ผมผสมจาก ฝักของแม่เศรษฐีพันล้านกับพ่อเมืองเกาะเกร็ดนะครับ นี่เราแล้วผมก็เอามาปลูกเป็นกอรวมๆไว้ ต้นที่ต้นที่หน้าเหมือนเหมือนกันซ้ำๆกันนะครับ นี่ครับ สามสี่ต้นอยู่ในนี้ เห็นว่า หน้าตาทีแรกเนี่ยผมก็ดูว่ามันเศรษฐีพันล้านหรือเปล่าแต่แบบโอ้เอ๊ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เพราะว่าเม็ดเนี่ย เม็ดแดงนะครับ เม็ดแดง แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยหลอดใหม่ หน่อใหม่ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันมีความผิดเพี้ยน จากเศรษฐีพันล้าน ถึงเขาจะเหลืองเขาจะยังไงมันก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับเศรษฐีพันล้านที่ออกใบเหลืองมา หรือใบเผือกก็ตามนะครับ จะเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงไหมที่ผมมีเศรษฐีพันล้านหน้าแดงก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เลยหยิบเอามาดูข้างกระถางโอ้พันล้านเกาะเกร็ดนะครับ เป็นลูกของเขา จะให้ดูความแตกต่างนะครับ ต้นนี้คือลูกไม้เมล็ดของแม่แม่เศรษฐีพันล้านครับนี่คือเศรษฐีพันล้านครับ นะครับ เม็ดของเศรษฐีพันล้านเนี่ยเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เม็ดชมพูเล็กๆกระจายทั่วใบนะครับ นี่คือกอกอของเศรษฐีพันล้าน เป็นแบบนี้นะครับนี่เศรษฐีพันล้าน ส่วนอันนี้ เมล็ดที่ผสมใหม่ เทียบดูกันนะครับ ดูแบบรวมๆเนี่ยโอ้ใช่เลยใช่เลยแต่แรกผมก็คิดว่ากระถางเนี่ยคือเศรษฐีพันล้านนะครับ แต่มาสะดุดไอ้ตรงเนี่ยนะครับอันใหม่อันนี้นะครับ มันมีความเข้มข้นมาก กระดูกก็แดงจัดชัดเศรษฐีพันล้านก็ชัดนะครับ นี่ให้ดูกันนะครับเปรียบเทียบความแตกต่าง ดูเม็ดก่อนเม็ดนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ เม็ดนี้จะเป็นแดงๆอย่างนี้ แดงเลยนะครับ แดงเลย แล้วก็ยังเลือนลางอยู่ แต่ของพันล้านเนี่ยจะออกแล้ว ออกเม็ดเลยเป็นเม็ดชมพูนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นผลงาน ที่ เราได้เพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ต้นใหญ่ก็รู้สึกจะมีนะครับ ต้นใหญ่ที่แยกไปปลูกแล้วฟอร์มแบบคล้ายๆแบบเนี้ยอยู่ในฝักเดียวกันนะ เดี๋ยวจะหาเจอแล้วจะเอามาให้ชมนะครับเพราะว่า แล้วแต่วันไหนจะเดินเจอไม่เจอ <laughs> บางทีเดินหาก็ไม่เจอนะครับอยู่ดีๆโผล่ออกมา เรา ทำไม้ที่หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้นะครับเพราะว่าผมชอบแบบนี้แหละเขียวขาว ด่างเขียวขาวคลาสสิกสบายตาดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วย นะครับลูกไม้เมล็ด ใกล้จะเต็มสวนแล้ว เดี๋ยวต่อไปคิดว่าจะทำแต่ลูกไม้เมล็ด ของรังบอนคอนหวันล้วนๆเลยนะครับ แม่พันธุ์ก็มาจากแม่พันธุ์ที่ คัดเลือกแล้วก็ชอบแล้วแต่ความชอบนะครับเอามาทำเป็นแม่พันธุ์ต่อไป ฝากติดตามบอนสีรังบอนคอนหวันด้วยนะครับมีสวยๆผมเอามาให้ชมกันอีกครับ